ดีจ้า มาพบกับช่อง YouTube แม่บ้านลูกสองเหมือนเดิมนะคะ จากที่คุยกันไว้ว่าเราจะทำบ้านให้เจ้า5ตัวนี้ค่ะ เราก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำเป็นบ้าน2ชั้นนะคะ นี่ค่ะลักษณะบ้านประมาณนี้เลย อันนี้เราจะมี ฝาปิดฝาเปิดได้นะคะ เพื่อนๆ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะเปิดได้เพื่อนๆ เปิดได้ประมาณนี้เลย แล้วบ้านเขาก็จะเป็นบ้านอย่างดีปลอดภัยแน่นอนจ้า มี2ชั้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ได้เก็บหญ้ามาใหม่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ มาให้เขาทานค่ะ สบายใจเฉิมเลย บ้านก็มีอยู่บันไดล่วงไปนู่นแล้วค่ะ อันนี้บันไดเราจะมีบ้าน2ชั้นนะคะ ตรงนี้เขาก็จะอยู่ได้ด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง มีบันไดขึ้นไปด้วยค่ะ แล้วก็มีบ้านหลังเล็กอยู่ข้างในนะคะ เราจะทำให้เขา สบายเลยจ้า รู้สึกเหมือนเขาจะชอบบ้านใหม่นะคะ ไม่เครียดขึ้นลงขึ้นลงสบายใจเฉิมเลยจ้า เราได้ทำบ้านให้เขาแล้ว ดูเหมือนเขาจะชอบนะคะเพื่อนๆ กินหญ้าใหญ่ถกหญ้าใหญ่เลยค่ะ นี่น่ารักค่ะ ดูความน่ารักของเขาทั้งสองคนนะคะ ดูสิคะ เขาชอบมากเลยเพื่อนๆ ดูค่ะ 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 บ้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ลูกสาวถูกใจมากเลยค่ะ ลูกสาวบอกว่า แม่ พ่อทำบ้านให้แล้วหรอ อะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ กินอย่างมีความสุขเลยจ้า เราจะทำให้เขาโปร่งๆนะคะ แต่เราช่วงนี้หน้าหนาวเนาะ เราก็จะเอาผ้าใบสีดำๆเนี้ยมาครอบไว้แบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวลมกระแทกเขา เขาจะหนาวให้เขาอยู่ประมาณนี้ก่อนเนาะ แล้วเราค่อยเปิดออก บ้านเขาก็มีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังใหญ่ด้วย เป็นเหล็กหนาอย่างดี มี2ชั้นให้อยู่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ช่างอะไรจะมีความสุขขนาดนั้น กินใหญ่เลย อันนี้น้องขวัญนะคะ น้องขวัญกินใหญ่เลยค่ะ ดูความน่ารักของเขาสิคะ เขากินหญ้าเก่งมาก ไอตัวดำๆนั้นนะคะ เฉาก๊วยนะคะ ดำดำจนมองไม่เห็นตัวเลยค่ะ ว่าเขาชื่อเฉาก๊วย นี่ เขาขึ้นเขาลงอย่างสบายใจเลยค่ะ เลี้ยงเขาก็รักเขาเนาะ อยากให้เขาอยู่แบบมีความสุข อยากให้เขาอยู่แบบที่กว้างๆ ใครๆ ถ้าใครเลี้ยงก็จะแบบว่ารักหลงเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขา น่ารัก เลี้ยงง่าย อาบน้ำสะอาด ร้องขอกินก็เป็นแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ เฉาก๊วย เฉาก๊วยดำมาก เขาไม่ชอบบันไดแล้วค่ะ รู้สึกบันไดจะร่วงไปอยู่นู่นละ เขาเอาบันไดออก กระโดดขึ้นกระโดดลงอย่างสบายใจเลย เหล็กนี้เราก็เชื่อมเองนะคะ ทำการเชื่อมเอง ให้เขาเป็นบ้านเป็นหลังๆเลยค่ะ แต่เราทำไว้สองหลังนะคะ อีกหลังหนึ่งเราจะเอาไว้ให้เขาถ้าเกิดเขาคลอดลูกเราก็จะแยกเขาออกนะคะ ถ้าเราไม่แยกเขาออกเดี๋ยวเขาจะทับลูกเขาตายนะคะ เราก็เลยแยกเขาออกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ด้วยนะคะ แม่บ้านลูกสอง สวัสดีค่ะ